สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีผสม Pu foam กันนะครับ มือใหม่ที่เริ่มต้นผสม Pu foam อาจเจอปัญหานี้ ผสมไปแล้วขยายตัวดี แต่ทิ้งไว้สักพักเนื้อโฟมยุบ ผสมแบบค่อยๆคน คล้ายๆการคนเรซินหรืออีพ็อกซี่เรซิน กว่าจะเข้ากันดี เนื้อโฟมก็เริ่มขยายตัว เมื่อจะทำการเท ก็เทไม่ทันแล้วครับ ต่อไปเรามาดูกันครับว่าการผสมที่ถูกวิธีทำยังไง เราต้องใช้ส่วนผสมให้ถูกอัตราส่วน โดยน้ำยาโฟมขาวหรือ part A หนึ่งส่วน และน้ำยาโฟมดำหรือ part B หนึ่งส่วน ส่วนวิธีการคนผสม แบบแรกใช้ไม้คน ขอให้เรียบและแบน คนแรงๆแบบตีไข่ประมาณ สี่ถึงห้า วินาที จากนั้นรีบเทตามต้องการ น้ำยาจะไหลไปตามหน้างานและขยายตัวขึ้น เมื่อเซตตัวแล้ว เนื้อโฟมจะแข็งแรงและไม่ยุบ วิธีที่สอง ใช้สว่านปั่น ทำหัวสำหรับตี ใช้รอบความเร็วสูง ตีประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีเช่นกัน วิธีนี้ได้เนื้อละเอียดสวยกว่าการใช้ไม้คน วิธีที่สาม เป็นการผสมในถุงพลาสติก ใช้มือบี้บีบเร็วๆแรงๆ ให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นก็ตัดที่มุมถุง เพื่อบีบเนื้อโฟมออกมา วิธีนี้จะเหมาะกับการฉีดลงไปตามร่องตามรู หรือเนื้องานที่เราต้องการ control ให้เป็นรูปร่างที่เราต้องการ เช่นการฉีดบนกิ่งไม้เพื่อทำหิมะปลอม หรือฉีดตามร่องรอยแตกต่างๆ เนื้อโฟมที่ได้ก็มีความละเอียดเช่นกัน ใช้ได้ดีเลยครับ การผสม Pu foam ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมครับ หลักของการผสมก็คือต้องผสมเร็วๆและแรงๆ เพื่อให้น้ำยาทั้งสองส่วนเข้ากันดี ซึ่งหลักการนี้เราใช้ทั้งกลุ่ม พี ยู และ Pu foam ทั้งหมดครับ สำหรับการขอคำปรึกษาและการสั่งซื้อสินค้า ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ